แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเลือกของขวัญวาเลนไทน์ให้ถูกใจแฟนที่เกิดทั้ง แปด วันกันค่ะ มาฟังกันดูนะคะว่าแฟนเราเกิดวันไหนตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และพุธกลางคืนนะคะ ฟังไปให้ดีนะคะ เราจะได้รู้ว่านิสัยของคนแต่ละวันเป็นอย่างไรและเขาจะชอบอะไรเป็นพิเศษนั่นเองนะ เริ่มกันที่คนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักเกียรติ รักศักดิ์ศรี ใจคอกว้างขวางนะคะ ชอบในเรื่องของของที่หรูหรามีราคา เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าของที่จะให้คนวันอาทิตย์เป็นของขวัญนะ ถ้าเป็นของหรูหราได้ยิ่งดีนะคะเพชรทองนะคะ แล้วแต่ตามฐานะนะคะ เอาที่เราสะดวก หรืออุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะคะ อุปกรณ์ อ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ ของที่ถ้าเป็นอุปกรณ์เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราเงินถึงซื้อของแพงได้ก็ยิ่งดี คนวันอาทิตย์จะชอบของที่หรูหรามีราคา โทรศัพท์มือถือก็ต้องเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด รุ่น ไฮเอ็น อย่างนี้นะคะ เออนะ อะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าได้แล้วแบบ มีคุณค่าต่อจิตใจ คือคนมองเขาแล้วต้องรู้สึกว่าโอ้ยมีรุ่นนี้ด้วย เขาจะชอบลักษณะแบบนี้ เหมือนกับพอพกไว้แล้วเหมือนกับเสริมความมั่นใจ เหมือนกับว่าขี้โอนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ต้องอ่านตามลักษณะนิสัยใจคอตามตำราโหราศาสตร์นะคะ ถัดมานะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ สำหรับของขวัญของคนวันจันทร์เนี่ยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าลักษณะนิสัยของคนวันจันทร์ ถ้าดาวจันทร์ไม่เสียเนี่ย เขาจะเป็นคนที่เป็นธาตุดินนะคะ ธาตุวันจันทร์ก็คือธาตุดินเนี่ยจะชอบในเรื่องของเอ่อความอบอุ่น ความสวยงาม ในเรื่องของการบริการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาววันจันทร์เนี่ยจะชอบลักษณะในเรื่องของแบบของที่ ให้แล้วรู้สึกว่าแบบโอ้ยฉันคือที่สุดของความรัก ฉันเป็นแบบ sweet girl นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของขวัญของคนวันจันทร์ที่เหมาะสมก็ได้แก่ดอกไม้นะคะ น่ารักน่ารักได้เลย ช็อกโกแลตได้นะคะ ตุ๊กตาได้นะคะ หรือพาเธอไปทานขนมหวาน เน้นต้องเป็นขนมหวานด้วยนะคะ เออ คนวันจันทร์ก็จะชอบนะคะ แบบบรรยากาศที่แบบว่าดูน่ารักมุ้งมิ้งดูอบอุ่นนะคะ ขอดอกไม้เล็กๆน้อยๆไม่ต้องแพง คนวันจันทร์ไม่ได้เน้นของแพงแค่ของที่มีคุณค่าทางจิตใจและก็ทำให้เขารู้ว่าเนี่ย คุณเนี่ยคือที่สุดแล้วของความรักความหวานในวาเลนไทน์ครั้งนี้นะคะ ช็อกโกแลตดอกไม้ตุ๊กตาพาไปทานขนมอร่อยๆเท่านั้นค่ะนะถูกใจเธอมากๆแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะ ของขวัญที่ถูกใจคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นคนธาตุลมนะคะ บางครั้งจะมีในเรื่องของความรักเพื่อน อารมณ์แปรปรวน ฉุนเฉียวนะคะ สายโหด ดุดันนะคะ เหมือนเป็นคนที่แบบข้างนอกดูแข็งแกร่ง แต่ข้างในจริงๆเป็นคนแบบมุ้งมิ้งนะคะ หน้าโหดหมวดคิตตี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของที่ชอบกับคนวันอังคารเนี่ยพีคมาก ถ้าไม่ใช่เป็นของแบบว่าสายโหดไปเลย เช่นพวกอุปกรณ์กีฬานะคะ อุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะ ก็จะชอบเป็นแบบของมุ้งมิ้ง เช่นตุ๊กตา คิตตี้ อย่างนี้ไปเลยนะคะ เราต้องดูลักษณะแฟนเราว่าเขาเป็นหน้าโหดหมดคิตตี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นสาย extreme นะคะ เป็นคนออกกำลังกาย ส่วนใหญ่เนี่ยคนวันอังคารจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนบ้าพลัง ชอบแบบออกกำลังกายเยอะ ชอบใช้แรงนะคะ แล้วก็ชอบในเรื่องของแบบ adventure หน่อยๆ ก็ลองดูอุปกรณ์เกี่ยวกับออกกำลังกายก็ได้ อุปกรณ์ adventure ก็ได้นะคะ หรือเราลองดูว่าอะไรที่เหมาะกับบุคลิกที่แบบว่าเขาเป็นคนที่แบบท่านเล่นอะไรแล้วคือเล่นนานนะคะ คนวันอังคารเนี่ยมีจิตใจที่จะจดจ่อกับสิ่งนั้นๆ เป็นคนที่ละเอียดด้วย ถ้าใครที่ได้แฟนเป็นช่างนะคะ อย่างเช่นอาจจะได้เป็นแฟนเป็นช่างตัดผมหรือเอ่อเชฟอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ลองหาของที่เหมาะกับหน้าที่การงานเขา รับรองว่าจะถูกใจเขาแน่นอนค่ะ ลำดับต่อมาค่ะ ก็จะเป็นของขวัญสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ วันพุธแม่หมอจะขอแบ่งออกเป็นวันพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะ สำหรับคนวันพุธกลางวันนะ ก็จะเป็นช่วงเวลาวันเกิด หกโมงเช้านะคะ จนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะอ่ะคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยนะคะ ลักษณะของเขาเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของปฏิภาณไหวพริบคนฉลาดนะคะ ชอบในเรื่องของความมุ่งมั่น ชอบในเรื่องของธุรกิจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะของขวัญที่เป็นในเรื่องของความถูกใจของคนวันพุธก็มักจะเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีแกดเก็ตต่างๆนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบว่ารุ่น high-end ก็ได้ แต่คือแบบว่าเหมาะกับการใช้งาน เป็นอุปกรณ์ที่จะสามารถต่อยอดธุรกิจเขาได้ หรือจะต่อยอดความคิดอันบรรเจิดของเขานะ คนบางคนมันเขาจะเป็นคนที่แบบว่ามีความคิดชอบวางแผน นักวางแผนนะคะ เออ เหมือนนักธุรกิจเนี่ยวางแผนเก่งนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงมือทำเยอะ แต่เขาชอบในเรื่องของอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ บางคนก็อาจจะชอบไปในเรื่องของของมีค่ามีราคาแบรนด์เนมก็แล้วแต่ ซึ่งต้องบอกว่าของขวัญที่จะให้คนวันพุธก็จะต้องเป็นของขวัญที่สามารถต่อยอดความเป็นตัวเขาได้ อาจจะเป็นต่อยอดในเรื่องของธุรกิจก็ได้นะคะอ่ะก็ลองไปคิดดูนะคะสำหรับของขวัญคนที่เกิดวันพุธนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะในเรื่องของของขวัญสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คนวันพฤหัสบดีเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตา ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของขวัญของคนกลุ่มนี้นะคะจะไม่ค่อยเหมือนใครนะคะ เช่นพอวันสำคัญวันพิเศษเนี่ยนอกจากเอ่อของขวัญนะคะ เขาก็อาจจะชวนคุณไปที่อ่ะวันนี้วันวาเลนไทน์เราไปทำบุญกันไหม ไปใส่บาตรกันไหม ชวนกันไป เอ่อ บ้านเด็กกำพร้าไปปล่อยนกปล่อยปลา อันนี้ก็คือของขวัญก็คือการให้เวลาเขานะคะ หรือของขวัญทางด้านเกี่ยวกับความรู้ คอร์สเรียนต่างๆนะคะ ได้หนังสือต่างๆของ Limited Edition นะคะ สำหรับคนวันพฤหัสอย่างที่บอกว่าแม้จะเป็นคนที่ เอ่อ จิตใจดีมีเมตตาแต่บางครั้งก็ชอบในเรื่องของความสวยงามด้วยนะคะ เออ นะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะให้อะไรแฟนเป็นของขวัญ ถัดมานะคะ สำหรับแฟนใครที่เกิดวันศุกร์นะ คนวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นคนธาตุน้ำเช่นเดียวกันกับคนวันพุธนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนธาตุน้ำก็จะสามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์ได้อย่างรวดเร็ว ปรับตัวเข้ากับคนอื่นเก่ง เพราะฉะนั้นของขวัญเนี่ยนะที่ถูกใจเขาเนี่ยคนวันศุกร์เขาจะเป็นคนที่ร่าเริง ชอบเสียงดนตรี ชอบมีสังคม ชอบเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ของขวัญที่จะถูกใจคนวันศุกร์มากๆเลย นอกจากจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ ไอ ที อุปกรณ์แกดเจ็ตแล้วอาจจะเป็นเครื่องดนตรีนะคะ เออ นะ คนวันศุกร์เขาจะมีแบบว่าเสียงเพลงนะคะ หรือว่าชอบในเรื่องของอ่ะ ถ้าอุปกรณ์แกดเจ็ตก็แล้ว เสียงเพลงก็แล้วนะคะ ก็ยังเป็นในเรื่องของการพาไปเที่ยว พาไปนอนพักตากอากาศแบบทุกๆที่ที่เขาไปจะต้องแบบมีอรรถรส มีบรรยากาศ มีไวน์ มีช็อกโกแลต มีอะไรที่แบบดูแล้วบรรยากาศดีอิ่มเอมสถานที่สวยๆ พาไปเท่านี้ก็ได้นะคะ อาหารอร่อยๆนะคะ ประมาณนี้คนวันศุกร์จะชอบประมาณนี้ เรื่องที่มีแบบอรรถรสความบันเทิงเริมรมย์ หรือพาไปนั่งฟังเพลง เปิดเพลงให้ฟังเล่นดนตรีให้ฟัง ถ้ามีความสามารถใช้มุกนี้ดู โอเคแล้ว แฮปปี้แล้วนะคะ สำหรับคนที่แฟนของขวัญแฟนในวันศุกร์ค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟนะคะ บุคลิกเขาเนี่ยนอกจากจะคล้ายคนวันอาทิตย์แล้วก็ยังคล้ายคนวันอังคารด้วย เพราะว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมักจะเป็นคนที่อึดแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ อึดถึกแข็งแกร่งอดทนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งของของคนวันเสาร์เนี่ยนะคะที่สุดเลยนะอย่างอย่างที่บอกว่าแข็งแรงแข็งแกร่งมากชอบของ high-end ของที่แบบว่าใช้แล้วทนทานมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยของทนก็จะต้องเป็นของที่ค่อนข้างที่จะมีราคาหน่อยอย่างเช่นชอบของหรูไปเลยนะคะงาน high-end ไปเลยนะคะไม่ใช่ high-end อย่างเดียวบางคนที่ชอบแบบเป็นพรีเมียมไปเลยเกรดบนไปเลยอย่างนี้นะคะของของคนวันเสาร์หรือถ้าแฟนเราไม่ใช่คนที่ชอบแบรนด์เนมก็เช่นในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะคนวันเสาร์ก็จะแข็งแรงด้วยนะคะอย่างที่บอกลักษณะคล้ายคนวันอังคารคือแข็งแรงชอบออกกำลังกายอึดถึกนะคะต้องแกร่งต้อง strong เพราะฉะนั้นเนี่ยของขวัญวันเกิดของเขาหรือว่าของขวัญวาเลนไทน์อย่างเงี้ยจะให้เป็นในเรื่องของอุปกรณ์ออกกำลังกายก็ได้นะคะ gadget ก็ได้หรือจะเป็นในเรื่องของของ high-end แบรนด์เนมต่างๆก็ได้คนวันเสาร์จะชอบแต่ขอให้เลือก ที่สินค้าที่มีคุณภาพจริงๆนะคะชอบแบบว่าใช้แล้วทนใช้แล้วแบบอยู่ไปนานๆคนวันเสาร์จะชอบของที่แบบทนๆหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะวันสุดท้ายกันแล้วนะคะก็คือวันพุธกลางคืนสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือเวลา สิบแปดนาฬิกานะจนถึงเวลาตีห้าห้าสิบเก้านะคะจะเป็นวันเดียวที่เรานับเป็นวันพุธกลางคืนตามโหราศาสตร์ไทยนะคะคนวันพุธกลางคืนเนี่ยนะคะจะเป็นคนธาตุลมแล้วก็ลักษณะนิสัยใจคอเขานะคะก็จะชอบในเรื่องของเฮฮาปาร์ตี้นะคะเอ่อบางคนก็จะเขาเรียกว่าบางคนจะมีอรรถรสมีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะบางคนชอบในเรื่องของของมึนเมาด้วยนะคะอ่ะเกิดมาขนาดนี้แล้วเพราะฉะนั้นขวัญวันวาเลนไทน์หรือของขวัญวันเกิดของที่จะถูกใจคนวันพุธเป็นพิเศษแน่นอนนะคะสิ่งของที่แบบว่าน้ำจันนะคะสิ่งของที่เป็นด้านอบายมุขหน่อยนะคะอาจจะถูกใจแต่ว่าไม่ใช่วันพุธกลางคืนทุกคนจะชอบแบบนี้นะคะบางคนก็จะชอบอาจจะชอบในเรื่องของอุปกรณ์เทคโนโลยีเพราะอย่างที่บอกว่าคนวันพุธก็จะมีสองร่างนะคะถ้าคือเกิดวันพุธแล้วก็ยังเป็นพุธกลางวันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่านอกจากจะชอบในเรื่องของของมึนเมาแล้วนะคะอุปกรณ์แกดเก็ตต่างๆอย่างเช่นคนที่วันพุธกลางวันชอบอุปกรณ์ไฮเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์ต่อยอดในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างเงี้ยก็จะชอบด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นลองดูว่าแฟนเรานะคะถูกใจอะไรเป็นพิเศษนะคะชอบแนวไหนก็ลองทำให้ถูกก็เป็นแนวทางนะคะที่จะสามารถทำให้ความรักของคุณนั้นยืดยืนยาวนะคะด้วยการที่รู้ทริคเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเอาใจใส่กันแค่เลือกของขวัญให้ถูกใจเขาในเทศกาลวันสำคัญนี้ค่ะใครที่ชอบคลิปของแม่หมอกุลปาลีนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจในช่อง TikTok ให้แม่หมอด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 말은 해줘야 하는데 내 맘은 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘길 들어주길 바래. 어쩌다 너.